แมวเหมียวน้องเงิน น้องเงิน ทำอะไรอยู่ใกล้ๆแม่ไก่นะว้ายเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำอยู่ใกล้แม่ไก่เลย ลูกลูกเจี๊ยบอยู่ตรงนั้นนะลูกลูกเจี๊ยบอยู่ตรงนั้น หรือว่าให้อาหารลูกเจี๊ยบเหรอ ลูกเจี๊ยบกินอาหารเหมียวไม่ได้ละอาหารเหมียวเหม็นเหม็น ไก่หนุ่มไก่สาวไก่วัยรุ่นไก่ลูกเจี๊ยบ ใครไปอีกอะ ทัพทวี ทัพทวีไปลูกหาลูกเจี๊ยบเลย ลูกเจี๊ยบอยู่นั่นนะลูกเจี๊ยบนอนกับแม่อยู่นั่นนะลูก ลูกเจี๊ยบนอนกับแม่อยู่ตรงนั้นนะ กลัวลูกเจี๊ยบเหรอครับ หรือว่าจะไปเล่นกับลูกเจี๊ยบ เล่นกับลูกเจี๊ยบเหรอ แม่ไก่ดวงฤดีพาลูกเจี๊ยบไปเล่นตรงนั้นนะ เหมียวไม่กลัวลูกไก่นะครับไม่กลัวลูกไก่นะ เล่นด้วยกันเนาะเราอยู่ด้วยกันนะครับเราอยู่ด้วยกันต่างคนมีมีชีวิตมีจิตใจของแต่ละคนแต่ละ ชีวิต เราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเราไม่รังแกกัน เราอยู่ร่วมกันด้วยความรักความสามัคคี เราก็สามารถอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข ความรักความสามัคคีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ย่อมนำมาถึงความสุขในหมู่คณะ ตอนนี้เขาเป็นเหมียวเป็นไก่ เป็นสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในวัดนี้ก็ เป็นเพื่อนกันหมดแล้วเนาะเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกัน อยู่ด้วยกันอย่างดีมีความสุข ไม่รังแกกันเนาะ ถ้าเรารังแกเขาชีวิตเขา สูญไป สิ้นไปหรือว่าเขาเจ็บเขาพิการ ผู้ที่ทำผู้ใดเป็นผู้กระทำผู้นั้นย่อม เป็นทุกข์ และผลกรรมนั้นก็จะกลับมาหาผู้ที่กระทำนั้น ดังนั้นเราอยู่ด้วยกัน สิ่งไหนที่เรา แบ่งปันกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันแล้วก็ ให้อภัยให้ความรักให้ความเมตตาซึ่งกันและกันเนาะเมียเนาะ ฟังหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวชาติหน้า เราจะได้ เกิดเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาเนาะ ชาตินี้เรา ขอสร้างคุณงามความดีไว้ สร้างความดีไว้เท่าที่เราทำได้ สร้างพยายามสร้างให้ดีที่สุด สิ่งไหนที่ไม่ดีแล้วก็ หลีกเลี่ยงงดเว้นไม่ทำนะครับ มาแล้วมาหาหลวงปู่นี่ไม่ต้องทำเนาะ ดูแลกันรักกันเนาะ เราจะไม่เกเรเราจะไม่แกล้งใคร เราจะอยู่กับเราด้วยความรักความสามัคคี อยู่ร่วมกันอย่างดีมีความสุข ครับ ก็ขอให้ชีวิต ทุกๆชีวิต อยู่รอดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีสุขภาพจิต สุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี พบกับความสุขความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ